สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทุกคนก็มาสวัสดีครับทุกคนวันนี้ทุกคนก็มาพบกับผม MLGTV เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน เอ่อสอนซื้อหมัด เดกุกับรีวิว skill หมัด เดกุนะครับ วันนี้เพื่อนผมไม่มาถ่ายด้วยนะครับ งั้นไปดูกันเลยนะครับเปิดให้คลิปแป๊บนึงนะครับ ถ้าคลิปนี้สั้นขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะบอกจุดซื้อด้วยนะครับนี่แป๊บนึงนะครับ อ่าซื้อเรืออะไรกันดีนะซื้อ เรืออันนี้ละกันเรือปลา โอ้ย เรือปลา ไปกันเลยทุกคน เดี๋ยวมันก็จะรีวิว skill หมัดให้ดูด้วยนะครับ อย่าไปตรงนั้นดีกว่า นี่นะครับ แล้วผมก็อยากจะถาม ทุกคนว่าทุกคนใน map เนี้ยทุกคนเลเวลเท่าไหร่แล้ว map เกาพีชเนี่ยทุกคนเลเวลเท่าไหร่ จะรีวิวให้หมดเลยนะครับ skill เนี่ย เออเดี๋ยวผมจะ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆถ้าถ้าคุณจะอยากถ้าคุณจะซื้อเดี๋ยวผมน่ะน่ะ ตรงเกาะนู้นนะครับ เกาะเป็ดตรงนู้นเลยครับเนี่ยเกาะเป็ดตรงนี้เลยนี่ นี่นะครับ นี่ คือ ผมลงคลิปไปเมื่อ เมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนไม่รู้ผมก็จำไม่ได้ ผมยังไม่มีใครคิดเหมือนเพื่อนผมแต่วันนี้ผมมีโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาปลา ปลาพาผมขึ้นเลยอ่ะ นี่นะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับนี่ แล้วก็นี่กระโดดนะครับ ทุกคนถ้าทุกคนอยากจะได้หมัดเดกุนะครับทุกคนก็แค่โดดงี้นะครับอืมยากมาก ถ้าใครมีตังค์ไม่พอผมก็แนะนำให้คุณไปฟาร์มกับบอสเป็ดนะครับบอสเป็ดที่เกาะตรงนู่นนะที่ผมมานะครับ มันก็จะดี นี่ครับนี่ผมใช้บั๊กเอาดีกว่า นี่ครับถ้านี่ครับมันก็จะ ตรงนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้นี่ครับขุดข้อเอฟ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับถ้าอยากเข้าแบบดีๆนะครับมันต้องใช้การทรงตัวนะครับนี่ถ้าเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ก็มาคุยกับไอ้เป็ดหัวเขียวนี่เลยราคาก็จะประมาณ สิบ สามสิบล้านนะครับ มาไปดู skill กันเลยครับ นี่ครับ การอุ๊ยผมเพิ่มดูให้ดู นี่ครับนี่คือการต่อยธรรมดานะครับ นี่นะครับ การต่อยธรรมดาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับ มันมีการเตะด้วยนะครับ แล้วก็นี่มาดู skill หนึ่งกันเลยนะครับ skill หนึ่งก็จะเป็นการ ต่อย แรงเหมือนไซตามะครับเคยหรือเปล่า แล้วก็ไอ้นี่อีก ไอ้เป็น skill ปล่อยคลื่นไปนะครับ ส่วน skill T ก็จะเป็น skill ทุบพื้นนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะมี skill อะไรอีกไหม เดี๋ยวผมลองกดดูแป๊บ skill F หน่อยกันเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะผมลองใช้ skill ดูสิ อุ้ยเท่มาก skill หนึ่ง skill หนึ่ง skill สองเท่มาก ส่วน skill สามอะครับ skill สามก็เท่นะครับ มันจะเปลี่ยนจากสีขาวกลายเป็นสีเขียวครับ ถ้า ถ้าทุกคนอยากให้ผมสอนหาอะไรอีกก็ ถ้าทุกคนอยากให้ผมสอนหาอะไรอีกก็ คอมเมนต์มาเลยครับ แล้วก็ถ้าทุกคนอยากให้ผมลงคลิปกับเพื่อนผมก็คอมเมนต์มาครับ แล้วก็ ผม จะทำคลิปลงดัน เอ้ยผมจะทำคลิปตีเป็ดด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนผมจะว่างไหม ผมจะทำคลิปตีเป็ดเพื่อเอาสมุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย